I'm a big, big girl in a big, big world.
ครับ เป็นไรครับ
อะไร
เร็วเป็นอะไร ทำไมอ่ะเขาทำอะไร
เองไม่สนใจเขาไง
ไม่ใช่เขาสนใจแต่เขาทำงานอยู่เขาก็บอกตัวเอง
โอ้น่ารู้อยู่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เรื่องจริงด้วย
แล้วไม่เอาโอ้นะครับโอ้นะ
ครับ
พี่บอยทั้งเขาบอกเขาไงเมื่อกี้เขาเห็นเขาก็มาเลย
พี่บอย พี่บอยบอกทำไมเนี่ย
เป็นอะไรครับไม่เอานะอย่าร้อง
ไม่เป็นอะไร
อึ๊บ เงียบถ้าไม่เงียบเขาโกรธนะ
อ้าว
ไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเขาค่อยเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวเขา หวัดดี
กลับขับรถดี
เดี๋ยวเขาทำอะไรเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาโทรหา
ๆครับ
เขาเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย
โอเค
ครับรักนะ
กินข้าวด้วยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตลอดหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะได้ไปเป็นนักร้องนะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันนำพามานะคะมาเจอกับพ่อ เนี่ย เฮ้ย มาทำไมวะเนี่ย
เตง
อะไร
เป็นอะไรตัวเองร้องทำไมอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
เดี๋ยว
ใครบอกให้ตัวเองมาเนี่ยก็ยังคุยไม่จบเลยเนี่ย
แล้วไม่เป็นอะไรเขาซ้อมวงเพิ่งเสร็จ
เขาก็รู้แล้วเขาไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เอาแล้วตัวเองร้องทำไมครับเป็นอะไรเป็นอะไรคะ
เขาไม่ได้เป็นอะไร
บอกเขาดีเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
อะไร
เดี๋ยวเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
ใคร ตามตัวเองร้องอ่ะ
ตัวเองนั่นแหละ
ทำไมอ่ะเขาทำอะไร
เองไม่สนใจเขาไง
ไม่ใช่เขาสนใจแต่เขาทำงานอยู่เขาก็บอกตัวเองแล้ว
โอ้น่ารู้อยู่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เรื่องจริงด้วย
แล้วไม่เอาโอ้นะครับโอ้นะ
ครับ
พี่บอยทั้งเขาบอกเขาไงเมื่อกี้เขาเห็นเขาก็มาเลย
พี่บอย พี่บอยบอกทำไมเนี่ย
เป็นอะไรครับไม่เอานะอย่าร้อง
ไม่เป็นอะไร
อึ๊บ เงียบถ้าไม่เงียบเขาโกรธนะ
อ้าว
เปิ้ลเลยหัวเราะ
ค่ะ
อ๋อตัวเองเล่าเรื่องแม่เหรอ
ใช่เขาเรียกแม่อยู่แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะร้องไห้
แล้วตัวเองจะเล่าทำไมเขาเคย ก็เขารู้แล้วแล้วเขาบอกตัวเองแล้วว่าอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจของตัวเองอะอย่าไปพูดถึงแล้วก็อย่าไปนึกถึง คิดถึงได้แต่ไม่จำเป็นต้องพูดมาหมดก็ได้เพราะพูดหมดตัวเองอ่อนแอจะพูดทำไม
ไม่รู้
เข้าใจไหม
ไม่ได้อ่อนแอทีแรกเขาก็อาจจะพูดให้กำลังใจคนที่เขาแบบแย่กว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็พูดเข้าแต่ก็คือเข้าใจแต่ก็คือต้องพูดตรงๆก็ได้ก็คือพูดให้ถนอมน้ำใจตัวเองหน่อยไม่ใช่ว่าพูดแล้วตัวเองมานั่งร้องไห้
และแต่ก็คือ น่าหอมแล้วไม่ได้ตั้งใจจะร้องไห้แค่มันคิดถึงมันก็คิดถึงแม่นิดนึง
เขาเข้าใจแล้ว
คิดถึงมากๆเลยแหละ
ครับ เข้าใจก็คือแม่ก็มองตัวเองอยู่ตอนนี้ไงตัวเองเก่งแล้วไงตอนเนี้ยตัวเองสร้างทุกอย่างแล้วไง ตัวเองเก่งแม่แกก็เห็นอยู่แล้ว อย่าร้องนะ โอ้ ลูกหัวลูกหัวลูกหัว
โจไปตู้
อย่าร้องนะหน้าแก่
ใช่ว่าจบนี่แล้วนี่แหละซึ่งคนนังเล่บอลนั้น เริ่มมาประมาณ
ไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเขาค่อยเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวเขา สวัสดีพี่ๆก่อนเขาจะกลับ
ตัวเอง
เขาซ้อมเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป้ากลับขับรถดี
เดี๋ยวเขาทำอะไรเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาโทรหา
ๆครับ
เขาเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย
โอเค
ครับรักนะ
กินข้าวด้วยครับ
วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขแต่ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกัน ทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ
ขอบคุณช่อดอกไม้จากทีมแม่ยกด้วยนะคะ นี่มีการ์ดด้วยเดี๋ยวขออ่านการ์ดให้ดูแล้วกันนะคะ ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต มีงานเยอะๆ ปังๆนะคะ พวกพี่ๆ แม่ยกจะคอย support หนูแบบนี้ไปนานๆค่ะ อยู่ข้างๆเสมอนะคะ ทีมแม่ยก มีพี่หลิงนะคะ พี่ปุ้ย พี่ฟิลพี่บุ๋ม พี่กรุ๊ปแล้วก็พี่ไอซ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นช่อดอกไม้ช่อแรกของน้องเน็ตเลยนะคะ รักนะคะ
สบตาเท่านั้น รู้เลย